สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวงาน Muse Anime Festival 2025 จัดอยู่ที่ MBK Center ชั้น 4 โซน A งานจะอยู่ติดกับบันไดเลื่อนนะฮะ ก็สามารถขึ้นไปกันได้เลย ข้างในงานที่ผมไปถ่ายมา ภายในงานจะมีอนิเมะมากมายหลายเรื่องที่จัดเรียงเตรียมเอาไว้ให้สำหรับชาวแฟนอนิเมะได้เข้าไปถ่ายรูปหรือวิดีโอกัน ไม่ว่าจะเป็นดันดาดัน Fairy Tail Frieren Beyond Journey End Spy X Family Attack on Titan Sword Art Online และอนิเมะเรื่องอื่นๆ ที่ฉายอยู่ใน MuseThailand หรือที่อยู่ใน Channel MuseThailand นั่นเอง ในงานครั้งนี้จะมีคอสเพลเยอร์กับนักพากย์ที่จะเข้ามาที่งานกันด้วย แต่เขาจะมีรอบเวลาของเขานะ ต้องคอยดูดีๆ แล้วก็คอยเช็คเวลากันให้ดีๆด้วย และในงานนี้มีของขายมากมายหลายชิ้นมาก จนผมไม่สามารถซื้อได้นะฮะ แต่รอบนี้ไม่ได้แอมผมแน่นอนอ้อแล้วก็ที่นี่มีphoto booth ด้วยนะฮะในครั้งนี้ และสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะฮะ ชอบถ่ายรูปกันก็สามารถไปถ่ายรูปได้นะฮะ ซึ่งมีเสียค่าเข้านิดหน่อย ท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ นอกจากคำว่ากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันให้เยอะๆด้วยนะผมก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะฮะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า แล้วไว้เจอกันบ๊ายบาย จุ๊บ